สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอย จุดกำเนิด 13 เกมมรณะ ใน 11 Earthcore และ 12 Begin คำเตือน คลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปนี้ไปไหนนะครับ 11 Earthcore จุดเริ่มต้นแห่งความแค้น Earthcore หรือที่หมายถึงแกนโลกที่อยู่ณจุดลึกสุดของดวงดาว ราวกับจิตใจของมนุษย์ที่อยู่ลึกสุดในสันดาน เรามิอาจรู้ได้เลยว่าท่าแท้ของมนุษย์มันเป็นเช่นไร โดยเรื่องราวของ 11 Earthcore มันเริ่มขึ้นในวันธรรมดาวันหนึ่ง ที่กลุ่มนักเรียนชายชั้นม.2 จากโรงเรียนเซนต์นิโคลัสจำนวน 7 คน มาทัศนศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์กันที่จังหวัดชลบุรี โดยมีอาจารย์ศักดิ์ครูสอนวิชาวิทย์มาเป็นคนคอยดูแลพวกเขา และแกจะคอยถือกล้องบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก ซึ่งเหล่าตัวละครที่จะมีบทบาทแก่เรื่องราวในครั้งนี้ มีทั้งหมด 4 คน นั่นคือมิก ตัวละครที่จะไปโผล่ใน 13 เกมสยอง คนต่อไปก็คือเต้ ลูกชายคนเดียวของสารวัตรสุรชัย แบ่เพื่อนสนิทของมิกและเต้ ส่วนคนสุดท้ายก็คือคนสำคัญที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ กี้ ผู้ที่จะกลายเป็นเจ้าขององค์กรเกมโชว์สุดสยองระดับประเทศ ในตอนนี้เขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่ยังไร้เดียงสา และต้องเติบโต กี้นั้นเป็นคนโลกส่วนตัวสูง พูดน้อย ต่อยไม่หนักเพราะไม่มีแรง เพื่อนที่พอจะคุยด้วยได้ ก็จะมีแค่เต้มิกแบ้ แถมกี้นั้นมักจะกระซิบคุยกับเพื่อนๆทั้ง3อยู่บ่อยๆ เพราะเขาไม่อยากให้คนอื่นที่ไม่สนิทเข้ามาวุ่นวายเรื่องส่วนตัว และสิ่งที่กี้ชอบที่สุดก็คือการเล่นเกม ยิ่งเป็นเกม Counter Strike นี่ กี้ชอบสุดๆ ขนาดมาทัศนศึกษา เขายังเอาโน้ตบุ๊กติดตัวมาด้วย แสดงให้เห็นเลยว่าเขาไม่ค่อยอยากออกไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นเท่าไหร่นัก ช่วงแรกของทริปกลุ่มนักเรียนได้แวะมาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลของมหาวิทยาลัยบูรพา ต่อด้วยการนั่งเรือข้ามฝั่งไปยังเกาะสีชัง และพากันเดินสำรวจรอบเกาะทั้งขึ้นเขาลงถ้ำสุดตื่นเต้น แต่ทางกี้กลับเลือกที่จะออกมาก่อนใครเพื่อน เพราะเขาไม่รู้สึก enjoy กับการเดินเล่นในถ้ำมืดๆสักเท่าไหร่ กลายเป็นว่ายืนเงาๆอยู่คนเดียวซะอย่างนั้น จากนั้นทั้งหมดก็มาเช็คอินเข้าที่พักณเกสต์เฮาส์ท้ายเกาะ มันทั้งสงบและร่มรื่น บรรดาตัวแสบพากันเล่นน้ำอย่างสุดสวิงลิงโก ทุกคนดูเฮฮาปาร์ตี้กันมาก ยกเว้นกี้เพียงคนเดียว ที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่โลกแบบที่เขาต้องการ เขายืนแช่น้ำอยู่เพียงลำพัง เฝ้ามองดูดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า ทุกคนคงเคยมีเพื่อนลักษณะแบบนี้กันมาบ้างใช่ไหมครับ ประเภทที่ไม่สุงสิงกับใครชอบอยู่คนเดียวเงียบๆไม่เปิดรับใครทั้งนั้นต้องเคยเจอกันมาบ้างล่ะนะ และเมื่อถึงช่วงหัวค่ำทั้งกลุ่มก็พากันมานั่งล้อมวงรอบกองไฟ พวกเขาต่างแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยการให้แต่ละคนเปิดใจบอกความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนๆในกลุ่ม อย่างแบ้ ก็บอกว่าคนอื่นสำหรับกูน่ะโอเคนะแต่ไอ้กี้มันดูจะแอนตี้กันเข้าสังคมและติดเกมมากเกินไปหรือเปล่าเวลาเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่ค่อยอยากไปนี่ขนาดเรามาทัศนศึกษากันซึ่งมันก็เหมือนมาเที่ยวแหละแต่กี้ก็ยังเอาโน้ตบุ๊กติดตัวมาไว้เล่นเกมแทนที่จะออกมาสนุกกันโอ้ยทำตัวน่าเบื่อสุดๆเลยว่ะทางเต้เองก็ช่วยพูดอีกเสียงว่าเขาเข้าใจนะว่ากี้เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากแต่ยังไงกี้ก็ต้องเปิดใจให้เพื่อนๆบ้างพอกี้ได้ยินแบบนั้นเขาจึงเถียงกลับไปว่ามันโลกส่วนตัวของกูอะพวกมึงมองข้ามเรื่องนี้ไปเหอะทำให้ทุกคนเซ็งและไม่ขอพูดอะไรต่อเวลาผ่านไปสักพักไอ้พวกตัวแสบก็ชวนกันไปเดินเล่นที่ชายหาดแต่ทางกี้กลับรู้สึกไม่อยากไปและขออยู่เล่นเกมที่ห้องโดยมีครูศักดิ์เฝ้าของอยู่เป็นเพื่อนและเมื่อทุกคนออกไปหมดแล้วครูศักดิ์ก็เริ่มออกอาการใจเกเรถ่ายเรือนร่างของกี้ไม่หยุด มันเริ่มแปลกๆแล้วคนปกติเขาไม่จ้องกันนานขนาดนี้หรอกและสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อครูศักดิ์ได้พุ่งเข้าไปสวบกี้แบบไม่ทันตั้งตัวเปิดประสบการณ์ความเกเรให้กี้แบบที่เขาไม่เต็มใจกว่าเพื่อนๆจะกลับมาช่วยมันก็ไม่ทันแล้ว ในรุ่งเช้าวันต่อมาทั้งหมดก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแต่ก่อนจะไปก็ขอเล่นน้ำทะเลเป็นการส่งท้ายแบบนี้ก็แปลว่าทุกคนนั้นไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เลยส่วนกี้ที่น่าจะเจ็บบั้นท้ายน่าดูก็เอาแต่นั่งมองครูศักดิ์ด้วยสายตาสุดอาฆาตที่เมื่อคืนครูซวบเขายังหนำใจกี้จ้องมองครูศักดิ์อยู่แบบนั้นพักใหญ่จ้องถึงขนาดครูศักดิ์ยังไม่กล้าสบตากลับไปและแพลนกล้องหนีไปทางอื่นการที่คนอายุเท่านี้มาเจอเรื่องร้ายๆแบบที่เราเห็นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการตกนรกทั้งเป็นหรอกครับและนี่ก็คือต้นเหตุแห่งความบ้าคลั่งในอนาคตอันใกล้ความแค้นของกี้ในครั้งนี้จะต้องได้รับการชำระแน่นอนจากนั้นทั้งหมดก็เดินทางกลับนี่เป็นการทัศนศึกษาที่ทุกคนจะไม่มีวันลืมโดยเฉพาะกี้ที่เขาจะจดจำมันไปตลอดชีวิตแม้อยากจะบอกเพื่อนแค่ไหนเขาก็ไม่กล้าถึงอยากจะบอกให้ใครฟังเขาก็อายแสนอายกี้ได้แค่เก็บมันไว้ในใจและรอวันที่จะเอาคืนครูสารเลวคนนี้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็ยังไม่จบลงเพราะนี่มันแค่จุดเริ่มต้น 12 Begin หลังจากเหตุการณ์ใน 11 Earthcore วันเวลาก็ได้ผ่านไปราวๆ1ปีเต็ม ทั้งเต้มิกและแบ้ต่างก็เลื่อนชั้นมาอยู่ม 3/5 กันหมดแล้ว ยกเว้นกี้ที่หายตัวไปอย่างปริศนา ไม่มีการติดต่อ ไม่มีพิมพ์แชท ไม่มีกล่าวลาเพื่อนแต่อย่างใด เขาแค่หายตัวไปเฉยๆ กระทั่งเมื่อถึงวันเปิดภาคเรียนใหม่ เต้มิกแบ้ก็มาเรียนหนังสือตามปกติ และพวกเขาก็ยังได้เพื่อนใหม่อย่างเบิร์ดเข้ามาร่วมกลุ่ม โดยเบิร์ดนั้นเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเล่นเน็ตเป็นประจำอยู่แล้ว กลางคืนก็ไม่ค่อยนอนลงแรงเก็บเวลถึงตี 3แทบทุกวัน ทางมิกที่เป็นห่วง จึงบอกให้เขาเพลาๆเรื่องเล่นเกมบ้างก็ได้ เล่นเกมมากระวังจะเป็นบ้านะเว้ย เดี๋ยวนะ อย่าโทษเกมสิเฮ้ย มันอยู่ที่คน แต่ก็นั่นแหละครับ มิกเล่าให้เบิร์ดฟังว่าเพื่อนเก่าในกลุ่มของเขาที่ชื่อกี้ มันโคตรติดเกมเลย เกมอะไรออกใหม่มันไม่เคยพลาด แต่ยิ่งเล่นกี้มันก็เริ่มทำตัวแปลกๆ บอกว่าอยากจะสร้างเกมเป็นของตัวเอง ถึงขนาดชวนให้กูไปอยู่ในเกมกับมัน สุดท้ายกี้มันก็กลายเป็นบ้า จนแม่ต้องพาไปโรงพยาบาลทำให้มันไม่ได้ต่อม.3 และล่าสุดก็ได้ข่าวว่ากี้นั้นเสียไปแล้วด้วย แต่บางคนก็เล่าว่ากี้นั้นเป็นสกอยชอบเปลี่ยนผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอันนั้นไม่ใช่และคนละกี้กันทำให้เบิร์ดรู้สึกแปลกใจปนขนลุก เพราะเขาเพิ่งจะพิมพ์แชทคุยกับคนที่ชื่อกี้เมื่อคืนนี้เอง เบิร์ดจึงถามให้แน่ใจว่าคนที่ชื่อกี้เนี่ยมันใช้เมลสกลศักดิ์ @hotmail หรือเปล่า skolsak@hotmail.com อ่ะเล่นซะไอ้สามแสบถึงกับอึ้งไปตามๆกัน เพราะมันตรงเป๊ะทุกตัว ถ้ากี้มันตายแล้ว งั้นใครล่ะที่ทักมาคุยกับเบิร์ดเมื่อคืน ด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับกี้กันแน่ ทั้งสี่จึงพากันไปเยี่ยมกี้ถึงบ้าน และพวกเขาก็ได้พบกับแม่ของกี้ ที่กำลังโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของลูกชายเพียงลำพัง ก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่ากี้นั้นได้จากโลกนี้ไปแล้วจริงๆ แต่ทางเต้ก็ยังไม่เชื่อ 100% เขาจึงถามต่อว่าคุณแม่มั่นใจใช่ไหมครับว่ากี้เสียไปแล้ว ทางแม่ของกี้เลยตำหนิทุกคนไปชุดใหญ่ด้วยความโมโหวันนี้มันก็ตั้ง6 เดือนแล้วนะที่กี้เสียไปทำไมเพื่อนๆอย่างพวกเธอเพิ่งมานึกถึงเขาเอาป่านนี้ นี่เธอกล้าดียังไงมาถามฉันแบบนี้ กี้เป็นลูกคนเดียวของฉันนะคิดว่าตัวเองเป็นใครเข้ามาบ้านเพื่อนโดยที่ไม่รู้ว่าเพื่อนเสียไปแล้วอย่างนี้เหรอเรียกว่าเพื่อนรู้ไหมตอนที่เขาแย่ๆถ้ามีเพื่อนมาหาเขาสักคนเขาก็คงไม่ต้องจากไปแบบนี้หรอกพวกเต้ที่ได้ฟังก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีนอกจากคำว่าพวกผมขอโทษครับ จากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน และเมื่อตกดึกเจ้าเต้ที่ยังไม่นอนก็นั่งเล่นคอมก่อนสักพักกระทั่งสารวัตรสุรชัยพ่อของเขากลับมาถึงบ้านแกจึงบอกให้ลูกปิดคอมได้แล้วมันดึกแล้วนะลูกแต่เต้ก็บอกว่าขออีกแป๊บหนึ่งนะพ่อซึ่งแกก็ให้เวลาลูกถึงแค่แกอาบน้ำเสร็จเท่านั้นด้านเต้จึงเซ็งๆเลยนำคลิปวันไปทัศนศึกษาตอนม.2 มาดูเล่นเพราะเขารู้สึกคิดถึงเพื่อนๆในคลิปเหลือเกินโดยเฉพาะกี้และจู่ๆตอนนั้นก็มีข้อความปริศนาติดต่อมาหาเขาทาง MSN Messenger โดยมีโลโก้เลข 13 เป็นรูปโปรไฟล์พวกเราคงไม่ต้องเดาให้ยากนะครับว่าใครเขาก็คือกี้ที่พิมพ์มาว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะเจ้าเต้แปลกใจมากและรีบตอบกลับไปทันทีหวัดดีใช่กี้หรือเปล่า แน่นอนครับกี้ตอบว่าใช่ตะกี้นายดูวิดีโอตอนที่เราไปค่ายวิทย์ใช่ไหมมันสนุกมากเลยนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่กี้ยังไม่ตายเหรอเนี่ยแล้วกี้มันรู้ได้ยังไงว่าเต้ดูอะไรอยู่ที่หน้าคอมแบบนี้ก็แสดงว่ากี้มันจับตาดูเขาอยู่อย่างนั้นเหรอเต้จึงลองหันซ้ายขวาเช็คดูเขาก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่มันน่ากลัวแปลกๆแฮะซึ่งใครที่ดู13เกมสยองมาแล้วจะรู้ครับว่ากี้นั้นสามารถแฮกเข้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แทบทุกอย่างแปลว่าหากแถวนั้นมีกล้องวงจรหรืออะไรที่สามารถแฮกได้กี้ก็เจาะได้หมดทางกี้ที่ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดจึงบอกเต้ว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วพ่อนายกำลังจะลงมาจากข้างบนแล้วเขาจะบอกให้นายไปนอนและที่น่าตะลึงก็คือสารวัตรทำเหมือนที่กี้บอกทุกอย่างแกเริ่มโมโหที่เต้มัวแต่เล่นคอมไม่ยอมไปนอนสักทีเลยสั่งให้เต้ไปนอนเดี๋ยวนี้ทางเต้ที่อยากจะรู้เหลือเกินว่ากี้อยู่ที่ไหนจึงพยายามพิมพ์ถามเป็นครั้งสุดท้ายด้านกี้จึงตอบแค่ว่า13ที่ที่เวลาเดินทางไปไม่ถึงก่อนที่สารวัตรจะหัวร้อนดึงปลั๊กออกพอเลยไปนอนได้แล้วจบไปนอนก็ได้ตรงจุดนี้ทุกคนคงสงสัยว่ากี้นั้นรู้ได้ยังไงว่าสารวัตรสุรชัยจะเดินลงมาทำอะไรยังไงเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าซึ่งทางคุณมะเดี่ยวผู้กำกับได้ออกมาอธิบายแล้วนะครับว่ากี้นั้นไม่ได้เห็นอนาคตหรือมีจิตสัมผัสหรอกเขาแค่เดาเหตุการณ์ล่วงหน้าหรือคาดการณ์เท่านั้นเพราะกี้นั้นเป็นคนที่มี IQ สูงมีเซนส์ดีเขารู้นิสัยใจคอของสารวัตรว่าเป็นคนโมโหร้ายเดินเข้ามาบอกให้ลูกปิดคอมและไปนอนลูกก็ยังไม่ปิดอาบน้ำเสร็จลงมาลูกก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมบอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังคนขี้โมโหจะทำยังไงครับไม่ด่าตีก็มีถอดปลั๊กและบังคับให้ไปนอนนี่แหละซึ่งกี้คาดการถูกหมดทุกอย่างเราจึงได้รู้ว่ากี้นั้นเป็นอัจฉริยะที่น่ากลัวขนาดไหนส่วนเจ้าเต้ที่ยังสงสัยว่าเลข13คืออะไรก็ต้องข่มตาหลับและนำเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนที่โรงเรียนในตอนเช้าซึ่งทางแบ้ก็จำได้ว่าครั้งหนึ่งกี้มันเคยพูดไว้ว่ามันอยากจะสร้างโลกในอุดมคติที่โลกนั้นทุกคนจะเป็นคนดีเราจะเป็นอะไรก็ได้แม้แต่เวลาเราก็กำหนดเองได้เพราะเราเป็นพระเจ้าไงเราจะเรียกโลกนั้นว่าโลก13ไอ้คำว่าพระเจ้าที่กี้พูดก็คือสิ่งที่เขากำลังจะเป็นในภาค13เกมสยองนี่แหละครับกับการเป็นคนบัญชาการอยู่หน้าจอคอมเฝ้าดูการเล่นเกมของผู้เข้าแข่งขันแม้แต่เวลาเราก็กำหนดเองได้เพราะเขาคือเจ้าของเกมเขามีสิทธิ์จะสั่งให้ผู้เล่นใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้สรุปโลก13ก็คือ13เกมสยองเกมโชว์ของกี้นั่นเองแต่เดอะแก๊งยังคุยกันไม่ทันจบก็มีเสียงกลิ่งดังขึ้นให้ทุกคนไปเข้าเรียนและตอนนั้นเองสายโทรศัพท์ปริศนาก็โทรเข้ามาทางมือถือของเต้พอเขารับสายปรากฏว่าเป็นกี้ที่ติดต่อมาหาเต้เองว่าจำเราได้ไหมเป็นไง สบายดีป่ะทางเต้ที่กำลังงงก็เดินก้าวขาออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวและเขาก็โชคดีอย่างบอกไม่ถูกจู่ๆตอนนั้นก็มีกระจกหน้าต่างหล่นลงมากองอยู่ด้านหลังเขาคือถ้าเต้ไม่ขยับตัวออกมาเมื่อกี้นะกระจกคงหล่นทับเต้เขาเต็มๆไปแล้วแต่มันคงเป็นแค่อุบัติเหตุนั่นแหละไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งมั้งนะแค่มั้งจากนั้นภาพก็ตัดมาตอนที่ทุกคนกำลังเรียนวิชาวิทย์ของครูศักดิ์ใจเกเรแต่เจ้าเต้ก็ดูไม่มีสมาธิเรียนเอาซะเลยเพราะเขามัวแต่คิดถึงเรื่องของกี้ที่เต็มไปด้วยปริศนาด้านแบ้ที่รำคาญจึงบอกว่าถ้าคืนนี้กี้มันติดต่อมาหาเต้อีกแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเป็นคนแฮ็ก IP ของกี้เองเราจะได้รู้กันสักทีว่าจริงๆแล้วกี้มันตายหรือยังหรือถ้ามันยังไม่ตายมันอยู่ที่ไหนกันแน่แต่ตอนนั้นก็มีคนโทรเข้ามาหาเต้อีกครั้งไม่ต้องคิดมากครับเจ้ากี้นั่นแหละจนครูศักดิ์แกโมโหเนื่องจากทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้นักเรียนนำมือถือเข้ามา นอกจากจะโดนหักคะแนนความประพฤตินักเรียนจะต้องโดนยึดโทรศัพท์ด้วยเต้ได้ยินแบบนั้นจึงขอให้มิกออกรับหน้าแทนไปก่อนเพราะเขาต้องการคุยกับกี้นี่มันเรื่องสำคัญมากนะเว้ยมิกที่ไม่มีทางเลือกเพราะเขาก็อยากรู้เรื่องของกี้เหมือนกันจึงเสียสละยอมรับผิดแทนแต่ก็ไม่เป็นไรถึงจะโดนหักคะแนนมิกมันก็ไม่มีคะแนนเหลือให้หักแล้วล่ะครูศักดิ์ได้ยินแบบนั้นจึงลงโทษมิกเพิ่มตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องเซลล์สืบพันธุ์แล้วทุกคนก็ต้องการตัวอย่างมาส่องกล้องจุลทรรศน์มิกช่วยไปเอาตัวอย่างใส่ปีกเกอร์มาให้หน่อยพูดง่ายๆไปสาวแหนใส่ปีกเกอร์มานั่นแหละครับเล่นซะสาวๆในห้องกรี๊ดกราดอยากไปช่วยเจ้ามิกรีดตัวอย่างเลยให้หนูไปช่วยด้วยก็ได้นะคะจะรีดให้หมดตัวเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วส่วนทางเต้ที่กำลังคุยกับกี้ทางโทรศัพท์แบบแอบคุยนะครับกี้ก็ได้ฝากให้เต้เตือนแบ้ให้หยุดซะอย่าริอาจมาแฮกหรือคิดจะตามหาเขาอีกฮะมันรู้ได้ยังไงก่อนแต่เอาเถอะครับกี้บอกว่ากระจกที่หล่นตอนกลางวันน่ะถือว่าเขาแค่ทักทายนะอ้าวมันเป็นฝีมือของกี้นี่เองครับทุกคนไม่ใช่อุบัติเหตุและถ้าแบ้มันยังคิดจะหาเขาอีกแล้วก็กี้นี่แหละจะเป็นคนไปหาแบ้เองจากนั้นหลังเลิกเรียนมิกที่ออกมาเป็นคนสุดท้ายเพราะโดนทำโทษก็โดนเพื่อนแซวไปยกใหญ่เรื่องลูดจรวดแต่มิกก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเองหรอกเขาไปจ้างภารโรง100ให้แกรีดใส่ปิ๊กเกอร์ให้และก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายมิกก็ได้มอบเสื้อกีฬาเบอร์ 11 ให้แบ้ไว้ติดตัวทางแบ้ก็งงว่าให้ทำไมวะแต่มิกก็คะยั้นคะยอให้แบ้เก็บไว้ซึ่งของฟรีเอาก็เอาสิครับส่วนเต้ที่ยังกังวลจึงเตือนแบ้ให้เลิกแฮกกี้เหอะเพราะวันนี้มันโทรมาขู่ว่าถ้ายังคิดจะแฮกหรือตามหามันมันจะมาหาแบ้เองเลยนะแต่เจ้าแบ้ก็ไม่สนครับยังไงเขาก็จะทำเพราะเขาไม่กลัวผีปากดีซะด้วยถือว่าเตือนแล้วนะภาพตัดมาถึงตอนค่ำเจ้าแบ้ได้กำชับเต้ไว้ถ้ากี้มันทักมาละก็ให้เต้คุยถ่วงเวลาไปก่อนคุยเรื่องอะไรก็ได้เดี๋ยวแบ้จะใช้จังหวะนั้นพยายามแฮ็ก IP ของกี้เองทางเต้ที่ยังสงสัยคาใจเรื่องของกี้ก็ได้นำวิดีโอทัศนศึกษามาดูวนอีกรอบเพื่อจะเจออะไรผิดปกติกระทั่งกี้ก็ติดต่อมาแบบไม่ทันตั้งตัวหวัดดี ดูวิดีโออีกแล้วคิดถึงเรามากสินะด้านเจ้าแบที่เห็นว่ากี้โผล่มาในแชทเขาจึงบอกให้เต้ถามหรือชวนคุยถ่วงเวลาไปก่อนเต้จึงรีบพิมพ์ถามกี้ว่ามึงอยู่ไหนต้องการอะไรแต่กี้ก็ยังไม่ยอมบอกตอบแค่ว่าเมื่อถึงเวลานายจะได้เห็นเองใช้เวลาประมาณนาทีกว่าๆแบก็ทักมาบอกเต้ว่าเขานั้นแฮกกี้ได้แล้วโดย IP address ที่เขาเจอมันบอกว่าตอนนี้กี้อยู่ที่โรงเรียนมันออนมาจากโรงเรียนเฮ้ยเล่นสเต้งงไปใหญ่หรือว่ากี้มันจะไปแอบอยู่ที่นั่นจริงๆแต่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังปรึกษากันสารวัตรสุรชัยก็กลับมาถึงบ้านพอดีเต้จึงจำใจปิดคอมแล้วรีบไปนอนเพราะกลัวพ่อจะดุอีกขยันดึงปลั๊กซะด้วยกระทั่งในตอนเช้าเรื่องน่าแปลกก็ได้เกิดขึ้นนั่นคือแบ้ไม่มาโรงเรียนทั้งๆที่ปกติแบ้ก็จะมาถึงก่อนใครเพื่อนแท้ๆเต้จึงเริ่มคิดมากอีกครั้งเพราะหลังจากที่แบ้แฮกกี้ได้สำเร็จเมื่อคืนจู่ๆเขาก็มาหายตัวไปเฉยๆโทรไปก็ไม่รับติดต่อก็ไม่ได้แถมในตอนเที่ยงสารวัตรสุรชัยก็โผล่มาที่โรงเรียนอีกเนื่องจากทางพ่อแม่ของแบ้ได้ไปแจ้งความคนหายคนที่หายไปก็คือแบ้นี่แหละเขาหายตัวไปอย่างปริศนาไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างสารวัตรจึงต้องมาสอบปากคำทุกคนที่สนิทกับแบ้นั่นคือมิกเต้เบิร์ดสารวัตรค่อนข้างเซ็งนิดหน่อยที่ต้องมาสอบสวนลูกตัวเองแบบนี้แต่มิกกับเต้ก็พยายามบ่ายเบี่ยงใจแข็งไม่ยอมบอกอะไรมีแต่เจ้าเบิร์ดที่กลัวสารวัตรจนเผลอหลุดปากบอกว่าก่อนที่แบ้จะหายตัวไปเขาพยายามติดต่อกับกี้เพื่อนเก่าของเขานะครับนั่นจึงทำให้เต้ยิ่งเป็นห่วงกลัวว่าแบ้จะเป็นอันตรายถ้ากี้มันอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของแบ้จริงๆล่ะแปลว่าไอ้กี้มันต้องน่ากลัวมากแน่ๆสุดท้ายการสอบปากคำก็จบลงสารวัตรได้พาเต้มาส่งที่บ้านทางเต้จึงถามพ่อว่าพ่อจะหาแบ้เจอไหมเขาเป็นห่วงแบ้มากเพราะเราเป็นเพื่อนกันมานานเรียกว่าโตมาด้วยกันเลยก็ว่าได้เขาคงเสียใจมากถ้าแบ้มันเป็นอะไรไปซึ่งสารวัตรก็ตอบลูกตรงๆว่าเจอสิลูกแต่พ่อไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หรือแบ้จะอยู่ในสภาพไหนโอ้โหคือความหวังน้อยมากเต้จึงถามต่อว่าถ้าเป็นเต้เองที่หายไปพ่อจะพูดแบบนี้ไหมเล่นซะสารวัตรใจเสียที่ลูกพูดแบบนี้ออกมาเพราะเขาเองก็รักลูกชายคนเดียวของเขามากเหลือเกินสารวัตรจึงบอกให้เต้ไปพักในบ้านก่อนนะลูกแล้วเดี๋ยวพ่อเลิกงานเราเจอกันหลังจากที่เต้เข้าบ้านมิกก็โทรมาถามว่าเต้จะเอายังไงเราจะไปตามหาไอ้กี้ที่โรงเรียนตาม IP ที่แบ้ให้มาไหมซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เต้นั้นห่วงแบ้มากเขากับมิกจึงตกลงจะไปลุยสืบกันคืนนี้เลยทั้งสองแอบเข้ามาในโรงเรียนตามที่นัดกันไว้กระทั่งพวกเขาสังเกตว่ามีใครบางคนยืนอยู่ในห้องวิทย์เต้มิกจึงไม่รอช้ารีบมุ่งหน้าไปที่นั่นแต่พอไปถึงในห้องกลับไม่มีใครอยู่เลยแถมในนี้ยังมืดสนิทมิกเลยเดินไปหาสวิตช์ไฟ ส่วนเต้ก็หันไปเห็นคอมพิวเตอร์ของครูศักดิ์ที่เปิดทิ้งไว้จนเต้ไปเจอคลิปลับอะไรบางอย่างแสนน่าสงสัยและเมื่อเขาคลิกดูปรากฏว่ามันคือคลิปทัศนศึกษาของพวกเขาที่อาจารย์ศักดิ์ถ่ายเอาไว้ซึ่งมันเป็นคลิปต้นฉบับที่บันทึกเหตุการณ์ตอนที่ครูซวบกี้ไว้ทั้งหมดต่างจากแผ่นซีดีของเต้ที่ได้เวอร์ชั่นตัดต่อฉากซวบออกไปพอเต้เห็นแบบนี้แล้วถึงกับพูดไม่ออกแต่อยากจะด่าไอ้ครูคนนี้จริงๆที่มาทำกับเพื่อนของเขาแบบนี้ส่วนทางมิกที่เพิ่งหาสวิตช์ไฟเจอเขาก็ถูกครูศักดิ์ที่แอบอยู่พุ่งเข้ามาจับตัวพร้อมใช้ปืนขู่เพราะเขาเข้าใจว่าทั้งสองคนจะมาหาคลิปไปแฉเขาพวกมึงวางแผนจะแบล็กเมลกูใช่ไหมทางเต้ก็งงว่าแผนอะไรจานแผนโบราณหรือเปล่าผมเพิ่งจะเห็นคลิปนี้เมื่อกี้นี่เองแต่ทางครูศักดิ์ก็ไม่เชื่อเนื่องจากมีคนส่งข้อความมาเตือนเขาว่ามีนักเรียนคิดจะเอาคลิปไปให้ผอ.ครูศักดิ์จึงรีบมาที่โรงเรียนแล้วได้พบกับทั้งสองคนเข้าจริงๆอะไรล่ะเนี่ยใครกันที่ส่งข้อความไปบอกตาเลวนี่ล่ะแต่ระหว่างที่ครูศักดิ์กำลังเผลอเต้ก็สังเกตไปเห็นขวดสารเคมีใกล้ๆเขาจึงส่งสัญญาณให้มิกหลบพร้อมหยิบขวดปาใส่ครูเข้าเต็มๆและทั้งคู่ก็พากันใส่เกียร์หมาสับตีนแตกด้านครูศักดิ์ที่กำลังแสบเพราะโดนสารเคมีก็ลั่นไกมั่วซั่วจนลูกตะกั่วกระเด็นไปโดนขาของเต้เข้าอย่างจังมิกจึงพยายามพยุงเพื่อนไปหาที่ซ่อนทั้งคู่ลากสังขารมาถึงห้องศิลปะมิกเลยพาเต้เข้าไปหลบในเตาอบเพื่อความปลอดภัยซึ่งระหว่างที่เต้กำลังหลบอยู่ในเตาที่มืดสนิทเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตอนนี้ข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และในเตานั้นเต้ก็ได้พบกับลีทินเดอร์ที่ใช้ดัดฟันแสนคุ้นตาไม่ใช่ของใครหรอกครับมันคือลีของเจ้าแบ้ที่หายตัวไปนั่นเองเต้ที่ตกใจจึงใช้แรงดันประตูแต่มันก็เปิดไม่ออกและทันใดนั้นก็มีชายปริศนาได้ทำการเปิดเครื่องเตาอบปรับอุณหภูมิให้ร้อนถึง 2,000 องศาเพื่อจะอุ่นเต้ทั้งเป็นเต้ตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียงทุรนทุรายด้วยความร้อนไปกูดิไปกูไปกู แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเขาเลยและภาพก็ตัดให้เราได้เห็นเลข 12 ที่หน้าประตูเตาอบส่วนคนที่ลงมือเปิดเครื่องอุ่นเต้กลับเป็นเจ้ามิกเพื่อนของเขาซะอย่างนั้นอ้าวแท้จริงแล้วมิกนั้นกำลังเล่นเกมของกี้อยู่และนี่คือเกมที่ 12 ของเขาโจทย์คืออบเต้ทั้งเป็นพร้อมกับจัดการครูศักดิ์ให้สิ้นลมซึ่งตอนนี้มิกทำสำเร็จทั้งสองอย่างครูศักดิ์ถูกมิกลากหัวคมๆนอนดับคาที่แถมเรื่องที่เจ้าแบ้หายตัวไปก็เป็นมิกเองที่ล่อเข้ามาเข้าเตาพร้อมอุ่นแบ้ทั้งเป็นตามคำสั่งของกี้โทษฐานที่เขากล้าดีมาแฮ็ก IP กี้ได้ติดต่อมาหามิกเพื่อแสดงความยินดีที่เขาทำโจทย์ข้อ 12 สำเร็จ โดยทั้งหมดนี้ก็คือแผนที่กี้วางไว้ตั้งแต่แรก กี้ได้หายตัวไปและจัดตั้งองค์กรเกมโชว์ที่เขาใฝ่ฝัน เพื่อสร้างโลกในอุดมคติ หรือก็คือการเล่นเกม โดยมีเขาเป็นพระเจ้าผู้ตั้งโจทย์และสั่งการ เขาใช้เงินของที่บ้านมาเป็นทุนการสร้างเว็บออนไลน์ ให้คนสมัครเข้ามาดูรายการ และก็หมุนเงินด้วยค่าสมัครของคนดูจำนวนหลายล้านนั่นแหละเอามาใช้จ่ายทั้งการเซตระบบรวมไปถึงเงินรางวัลก็คิดดูสิครับว่าผู้ชมที่ดูรายการเนี่ยมันเยอะขนาดไหนการที่เราได้ดูเกมสุดบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นจริงไม่มีวาไรตี้มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสุดๆเล่นจริงได้เงินจริงและมีคนลาโลกจริงๆซึ่งมิกก็คือหนึ่งในผู้เล่นที่กี้เลือกด้วยตัวเองเขาได้สั่งให้มิกแฝงตัวอยู่ในกลุ่มของเต้และคอยส่งข่าวบอกเขาทุกอย่างไม่ว่าเต้กับแบ้จะทำอะไรมิกก็จะไปฟ้องให้กี้รู้เสมออย่างตอนที่มิกนำเสื้อเบอร์ 11 ไปมอบให้แบ้มันก็คือโจทย์ข้อที่ 11 ของมิกและจบด้วยการพาแบ้ไปอุ่นทั้งเป็นในเตาที่มิกยอมทำทุกอย่างก็เพื่อชนะเกมโชว์และรับเงิน100 ล้านกลับบ้านส่วนครูศักดิ์ก็ได้รับผลกรรมที่เขาทำไว้กับกี้อย่างสาสมตามแผนอันแยบยลกี้จะใส่ร้ายว่าครูศักดิ์เป็นคนจับแบ้กับเต้มาอุ่นเพราะกลัวว่าทั้งสองจะเอาคลิปไปแบล็กเมลเขาพร้อมกับคิดไม่ยาวลาโลกด้วยตัวเองตามลูกศิษย์ไปเพราะฉะนั้นมิกสบายใจได้ไอ้ครูศักดิ์จะเป็นแพะรับบาปแทนทุกข้อหาและจงรอโจทย์ข้อต่อไปอีกไม่นานมิกก็จะได้เล่นเกมที่ 13 อย่างแน่นอนอีกไม่นานเพื่อนอีกไม่นานซึ่งเราก็รู้กันดีครับว่ามิกได้ออกไปทำภารกิจที่ 13 โดยเหตุการณ์ต่อจากนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับฉากเปิดเรื่องของ 13 เกมสยองแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตเพราะโดนรถเมล์ชนตอนที่เขาวิ่งไปเก็บโทรศัพท์และเรื่องตลกร้ายก็คือคนที่ขับรถเมล์ชนเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันในรายการเหมือนกันโอ้โหกี้มันจะวางแผนซับซ้อนอะไรขนาดนี้เนี่ยหลอกให้คนมาเล่นเกมและสุดท้ายก็เหมือนบีบให้ผู้เล่นจัดการกันเองอยู่ดีและหนังสั้นเปิดจักรวาล 13 เกมสยองก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 11 Earthcore และ 12 Begin ชอบกันหรือเปล่าทุกคนได้ข้อคิดอะไรจากหนังเรื่องนี้กันบ้างโอ้แล้วหนังสั้นทั้งสองภาคเนี้ยทางเว็บ IMDb และเว็บมะเขือเน่า Rotten Tomato ก็ไม่มีการลงคะแนนใดๆไว้เลยนะครับเกร็ดความรู้เล็กน้อยข้อที่ 1หนังสั้นทั้งสองเรื่องถือเป็นภาคเปิดจักรวาลที่ทำออกมาขยายความของ 13 เกมสยองและยังคงกำกับโดยคุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลข้อที่ 2 ทั้ง 11 และ 12 เป็นหนังสั้นที่จะแถมมากับ DVD ชุดเต็มของ 13 เกมสยองที่ออกขายเมื่อวันที่ 18 มกราคม พ.ศ.
2550 ซึ่งจะมีให้รับชมอยู่ 2 โหมด ทั้งเวอร์ชั่นปกติ และรูปแบบที่มีเสียงบรรยายของพี่มะเดี่ยว อาจารย์เอกสิทธิ์ และพี่น้อยวงพลูนั่งสนทนากัน คือ 3 คนนี้นั่งดูหนังไปคุยกันไป พร้อมอธิบายฉากต่างๆ ให้เราฟังไปด้วยนั่นเองครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ